สวัสดีครับน้องถุงเงินสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม
สวัสดีครับสวยก่อนลูกสวัสดีครับสวย
ครับ
จ้าวันนี้น้องถุงเงินได้มาเล่นน้ำค่ะ
สวยๆแล้วครับสวย
มาเล่นน้ำที่น้ำมูลค่ะ วันนี้น้ำขึ้นเยอะเลยค่ะที่บ้าน ที่มูลบ้านเบงจ้า น้ำขึ้นเยอะเลย ลักตุ่มลักตุ่ม <laughs> โอ้เห็นน้ำแล้ว เห็นน้ำแล้วชอบมากเลยน้องถุงเงินนะเห็นน้ำแล้วชอบมากเลยดูสิ <laughs> ดูเล่นใหญ่เลย
มอดดอก ครับผมวันนี้ได้มาเล่นน้ำมูลนะครับผม สนุกครับสนุกครับ มาสนุกครับ ดีใจครับผมดีใจมาก แหม ไปลงไปนะ ลงไปเร็ว ไปเฮ้ เอาวะ แหม ไปลงไป ลงไปนอนลงนอนลง นอนลงเร็ว นอนลงเร็ว นอนลงเร็วลานอนลง นอนลงเร็ว นอนลงเร็วไป ไปเร็ว ไป มีเพื่อนครับ นู่นเพื่อนครับ นู่นเพื่อนอยู่นู่นครับ บรรยากาศที่น้ำมูลครับผม โยโยโย ไปเลย ลุย มาเล่นน้ำอีกแล้ว เฮ้ เฮ้ ไป ไปเลย มันสิไปไอ้ม้างแต่ตุ้มเขาอะนะ ไป ไปละไป ไป ลงไปเล่นไหม หยุดเล่นแล้วบ่ เอา หยุดเล่นนี่พากลับบ้านไหน หยุดเล่นนี่พากลับบ้านไหน โอ้ น้ำกระจาย ดูทำ ดูทำ เฮ้ ไป ไป พามาปลดปล่อยครับผม พาปลดปล่อยสุดๆ ครับ วันนี้น้ำมูลขึ้นเยอะเลยครับผม น้ำมูลขึ้นเยอะครับ นี่บรรยากาศครับ นู่นนะครับ อีกเชือกหนึ่งนะครับ อีกเชือกหนึ่งนะครับ ตอนเย็นๆ นะครับ เราก็จะเอามาลงน้ำนะครับผม ครับผม น้องถุงเงินของเราครับ วันนี้น้องถุงเงินเจอเพื่อน สุดๆ สุดๆ บรรยากาศตอนเย็นๆ นะครับผม นู่น <laughs> หายแล้ว หายแล้ว ดำน้ำแล้วนู่น ดำน้ำแล้วนู่น เห็นไหม ดำน้ำแล้วนู่น ไป ลงไป ถอย ดีใจ ดีใจครับ โอ้ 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 ดีใจแฮงว่ะ ดีใจแฮงว่ะ เออ โอ้ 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 โย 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 ลงไป ลงไป ลงไปล่ะ ลงไป เออ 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 ละ ลงไป ลงไป น้ำ ลงน้ำนะ โอ้ย โอ้ย เมื่อยยัง เมื่อยเลยพากลับบ้านไหน อันเมื่อยอัน ไป ลงไปอีก ลงไปอีก เออ ลงไป ลงไป คันมันเมื่อย เออ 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 ไป ลงไป ลงไป เออ เยอะ ไป เขาหวง ของเขาหวง ลงไปล่ะ ลงไป เออ เออ นั่นมันก็ไม่หวงอ่ะ ลงไป มุดน้ำ บรรยากาศครับบรรยากาศครับบรรยากาศยามยามเย็นนะครับ พาน้องมาเล่นน้ำปลดปล่อยครับวันนี้ สุดๆไปเลยครับผมวันนี้มาเล่นสุดๆเลยนะครับผม น้องถุงเงินมาสุดๆเลยมาเล่นน้ำ ดูครับผมดูครับ น้ำเยอะครับขึ้นมากเลยนะครับผมน้ำครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว พอยัง พอยังลูกละ โอ้ยทรงผมครับผมทรงผมครับ เล่นน้ำผมเป็นวอนวอนเลย โอเคสวัสดีครับแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนแล้วโอ้ยพูดไม่ฟังเลย ไม่ฟังเลยครับผมไม่ฟังเลย ไม่ฟังเลยจ้า ไม่ฟังเลยจ้า แฮ สวัสดีนะครับถ้าคลิปนี้ดีก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพ่อพ่อแม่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  FC นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับช่องพลายถุงเงินของเรานะครับวันนี้พาน้องมาปลดปล่อยครับผมชอบมากเลยครับมาเล่นน้ำมูลนะครับ ดูทำดูทำ ดูทำดูสิดูทำสิดูทำดูทำ ดูทำ ดูทำชอบน้ำมูลขึ้นมากเลยนะครับผม สงสัยคราวหน้าสงสัยจะมาไม่ได้น้ำขึ้นเยอะเลยครับ โอ้โหโอ้โห โอ้หาย ว่ามวนพัก ครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ เล่นให้สะใจไปเลยเด้อน้องถุง น้องถุงเล่นให้สะใจไปเลยเด้อครับ บรรยากาศครับผมน้ำขึ้นเยอะเลยนะครับน้ำมูลนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์เรานะครับน้ำมูล ขึ้นเยอะเลยนะครับผม ดูถ้ำดูถ้ำ คงถูกใจอะเนาะ ดูถ้ำ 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 ดูถ้ำ
โนนสีดอกอแก้วมาอีกเชือกแล้วค่ะ ดูน้องถุงเงินร้องหาพี่เขา
ครับ
ดู <laughs>
ตามเลยครับ
ร้องหาพี่เลย น้องถุงเงินร้องหาพี่เลย ดูสีดอกอแก้ว
สวัสดีครับ
<laughs>
กอแก้วว่า สวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีครับเร็ว ครับ
สวัสดีครับกอแก้วสวัสดีครับ
มีเพื่อนมาเล่นครับผมมากอแก้วมาด้วยเลยทีนี้
ครับสูง ครับกอแก้วมาด้วยเลย
อยากไปเลยครับลงน้ำเลยครับกอแก้ว มาแล้วหนุ่มผู้เพื่อนมันกล้ามาใกล้วะ จากนี้เคยยันสร้างเขาเฮ็ดสร้างหน่อยเขาว่า ปล่อยได้บ่นี่ ปล่อยได้บ่ ระวังเลยนะ โคกคนคนไม่ไป นี่ปล่อยไปเลย ไหนลุกขึ้นมาทำนี่นี่ เราเพียงแค่อยู่ ไปเลยไปเลยโดโด ไปเลยครับวันนี้มีเพื่อนเล่นครับ
ดูกระจกค่ะ
อ้าวโอ้ยเนาะ กอแก้วเอ้ยเรียกกอแก้วมาแล้วนุ่น อยากเล่นกอแก้วเอ้ยมาใกล้ๆดึง กอแก้วมาแล้วกอแก้วมาแล้วกอแก้วมาแล้ววันนี้มีเพื่อนเล่นน้ำครับผมถูกใจครับ น้องถุงเงินของเรานะครับผม ให้น้องถุงเงินกอดหน่อย มาใกล้ๆหน่อยเร็ว มีเหาไหมกอแก้วอ่ะ ถ้ามีเหาจะมาใกล้ถุงเงินนะถุงเงินสะ ไปซ่าทุกวันเลยดูผมเขาดูผมเขาอะรูปรอก็ได้นั่น โอ้ วันนี้มีพี่ครับผมวันนี้เจอพี่ชายครับ กอแก้วครับกอแก้วรูปหล่อ แห่งบ้านเบง ฟานหล่อไม่ฟานอ่ะ ไปนาได้นะ ไปไหนล่ะนี่ ไปไหน เดี๋ยว จอดก่อน อู้ จะไปไหน เออ มันจะทำช่างหน่อยตัวนี้ นั่น มันติเราดู แต่ขอเฮาตัวนี้ไหม <laughs> พอแล้ว โดโด้ เอาจอดก่อน เอาโดโด้จอดก่อนเลย จอดก่อน โอ้ ให้น้องถุงเงินก่อน สวัสดีครับก่อนแล้ว
สวัสดีครับ
ก่อนจบคลิปนี้ สวัสดีครับก่อนลูก ครับ กอแก้ว สวัสดีครับ ครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ ไปโดโด ไปโด ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ครับผม สวัสดีครับ